สวัสดีค่ะนักศึกษาทุกคนนะคะ วิชาการเงินนะคะและการรายงานทางการเงินนะคะบทที่ 6 ค่าของเงินตามเวลานะคะ The Time Value of Money นะคะ เรามาดูเรื่องแรกนะคะเป็นเรื่องมูลค่าของเงินในอนาคต Future Value นะคะความหมายของมันคือจำนวนเงินที่จะได้รับนะคะจากการลงทุนนะคะเมื่อเราฝากเงินนะคะเข้าไปนะคะสิ้นรอบระยะเวลาหนึ่งนะคะณอัตราดอกเบี้ยนะคะ หรืออัตราผลตอบแทนระดับหนึ่งนะคะเราจะได้เงินในอนาคตเท่ากับเท่าไหร่นะคะนั่นคือ มูลค่าของเงินในอนาคตนะคะ future value ทีนี้ดอกเบี้ยนะคะการคำนวณดอกเบี้ยตัวนี้นะคะดอกเบี้ยจะไม่มีการเบิกออกมานะคะขอสมมุตินะคะดอกเบี้ยจะไม่มีการเบิกออกมาเราเรียกว่าดอกเบี้ยทบต้นนะคะดอกเบี้ยทบต้นแปลว่าอะไรก็คือในงวดถัดไปเนี่ยเราจะได้รับดอกเบี้ยของดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งนะคะได้รับดอกเบี้ยของดอกเบี้ยอีกครั้งหนึ่งเช่นนะคะเช่นเราฝากเงิน500นะคะอัตราดอกเบี้ย 10% นะคะเราจะได้เงินเท่าได้ดอกเบี้ยนะคะ ดอกเบี้ยจะเท่ากับ50 บาทอันนี้คือปีที่1พอมาปีที่2นะคะปีที่2เราจะได้รับอะไรคะดอกเบี้ยของดอกเบี้ยอีกครั้งหมายความว่าเราจะเอาเงิน550เงิน550ได้มาจากเงินต้น500นะคะบวกดอกเบี้ยในปีที่1 50คูณกับอัตราดอกเบี้ย 10% นะคะเพราะฉะนั้นดอกเบี้ยในปีที่2นะคะมันก็จะได้ เอา550คูณ 10% นะคะก็จะได้55 บาทนะคะอันนี้คือดอกเบี้ยในปีที่2เพราะฉะนั้นดอกเบี้ยเขาเรียกว่าดอกเบี้ยทบต้นนะคะ ทีนี้เรามาดูนะคะมูลค่าของเงินในอนาคตกรณีที่เราฝากเงินก้อนเดียว เราฝากเงินก้อนเดียวคือเราฝากครั้งเดียว แล้วก็ไม่มีการฝากอีกรอรับเงินในอนาคตนะคะเช่นนะคะหนูฝากเงิน100 บาท ระยะเวลาผ่านไป1ปีที่อัตราดอกเบี้ย 10% ก็จะได้เงินเท่าไหร่คะ110 บาทถ้าเราใช้สูตรในการคำนวณอันนี้เป็นสูตรนะคะ สูตรในการคำนวณนะคะมันจะได้FV เท่ากับ PV วงเล็บ1บวก I ทีนี้เรามาให้ความหมายของทีละตัว FV คือ มูลค่าของเงินในอนาคต หรือ future value นะคะต่อไป PV นะคะ PV คือมูลค่าปัจจุบัน ส่วน I นะคะ I ตัว I คืออัตราดอกเบี้ย ทีนี้หนูดูนะคะ จากสูตรเขาต้องการให้เราหาเงินในอนาคตถูกไหมคะ future value เราแทนด้วย FV FV เนี่ยเรายังไม่รู้นะคะ PV คือมูลค่าปัจจุบันนะคะ เพราะนั้น PV แทนค่าด้วยอะไรคะ100นะคะ1บวก I I คือกี่เปอร์เซ็นต์คะ I คือ 10% นะคะ 10% เราจะต้องทำให้เป็นทศนิยมก็คือ 0.1 นะคะ เพราะนั้นถ้าเราแทนค่า มันจะได้ FV เท่ากับ PV คือ 100 นะคะ วงเล็บ 1 บวก I เท่ากับเท่าไหร่คะ 0.01 นะคะ เพราะฉะนั้นถ้าระยะเวลา 1 ปีนะคะ อันนี้จะเป็น 100 วงเล็บ วง 100 คูณ 1.0 1.10 นะคะ นี่อาจารย์ทำผิด 1.10 นะคะ 1.10 เพราะนั้นมันจะได้เท่ากับ 100อันนี้ต้องได้ 0.10 0.10 เดี๋ยวลบก่อน อันนี้ต้องได้ 0.10 นะคะ ก็จะได้ 100 นะคะ คูณกับ 1.10 ก็จะได้ 110 บาท อันนี้คือปีที่ 1 นะคะ อันนี้คือปีที่ 1 ถ้า FV นะคะ ในปีที่ 2 มันจะได้เท่ากับนะแทนค่านะคะ 100 อันนี้เข้ากับ n นะคะ n คือจำนวนปี เพราะฉะนั้นมันจะได้ 1 บวกด้วย i i คือ 0.12 ยกกำลังเท่าไหร่คะ n คือจำนวนปี 2 นะคะ เพราะฉะนั้นมันจะได้ 100 คูณกับนะคะ วงเล็บ 1.1 คูณกันกี่ครั้งคะ 2 ครั้ง คูณกัน 2 ครั้ง มันจะได้เท่ากับ 1.10 คูณนะคะ .10 คูณ .10 นะคะ มันจะได้ 1.10 คูณ 1.10 คูณกับ 100 นะคะ เพราะนั้นเงินที่ได้จะได้ 121 บาทนะคะ อันนี้คือการใช้สูตรในการคำนวณนะคะ การใช้สูตรในการคำนวณ ทีนี้เรามาดูตัวอย่าง 6.1 ลองดูนะ เราลองวิเคราะห์นะคะ นายเด่น นำเงินไปฝากธนาคารกรุงดีจำกัดนะคะจำนวน100บาทเพราะฉะนั้นไอ้จำนวนเงิน100เนี่ยมันคืออะไรคะมูลค่าปัจจุบันที่เรานำเงินไปฝากก้อนหนึ่งนะคะโดยฝากแบบประจำ12เดือนอัตราดอกเบี้ย 8% นะคะเพราะนั้น ระยะเวลา12เดือนก็คือ1ปีนะคะเพราะนั้น n เท่ากับ1นะคะต่อไปอัตราดอกเบี้ย 8% ตรงนี้คืออะไรคะคือค่า I นะคะอยากทราบว่านายเด่นจะได้รับเงินจากธนาคารเป็นเงินเท่าไหร่นะคะถ้าฝากเป็นระยะเวลา1ปีนะคะถ้าฝากระยะเวลา1ปีนะคะมันจะได้สูตร FV1 นะคะก็คือ1ปีเท่ากับ PV วงเล็บ1บวก I นะคะยกกำลัง1นะคะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องแปลงค่า i นะคะให้เป็นทศนิยมก็คือ 0.0 0.08 นะคะ 0.08 เพราะฉะนั้นจะได้100นะคะ100คูณนะคะกับ 1.08 เพราะฉะนั้นได้100กับ8บาท นะคะแต่ถ้าสมมุติว่าเป็นปีที่2นะคะ แทนค่าค่ะ FV เรายังไม่รู้แต่ PV เรารู้แล้วคืออะไรคือเท่าไหร่คะมูลค่าปัจจุบัน100คูณกับนะคะ1บวก 0.08 ยกกำลัง2นะคะ ไอ้1บวก 0.08 ยกกำลัง2มันคืออะไรคะมันคือ 1.08 คูณกับ 1.08 นะคะ 1.08 คูณกัน2ครั้งนะคะจะได้ 1.1664 คูณกับ100นะคะเอาไปคูณกับ100 เพราะฉะนั้นค่าของเงินในอนาคตจะอยู่ที่ 116.64 นะคะ ทีนี้มันจะมีวิธีที่ ง่ายกว่านั้นอีกนะคะโดยการอะไรคะเปิดตารางนะคะตารางสำเร็จรูปนะคะในการคำนวณนะคะตารางเราจะเรียกว่าตาราง FVIF นะคะตาราง FVIF นะคะถ้าตามในหนังสือตารางนี้คือตารางที่1นะคะตารางที่1นะคะทีนี้ถ้าเราอยากรู้ค่าว่ามันเท่าไหร่นะคะเราก็ไปเปิดตาราง FVIF ที่ I นะคะเท่ากับอัตราดอกเบี้ย N เท่ากับจำนวนปีนะคะ N เท่ากับจำนวนปีนะคะ ทีนี้เราเปิดตารางนะคะ ถ้าสมมุติว่า ระยะเวลา5ปีนะคะอัตราดอกเบี้ย 8% นะคะเพราะฉะนั้นตารางนะคะตาราง ถ้าในหนังสือเป็นตารางที่เท่าไหร่นะคะเดี๋ยวแป๊บนึง ตารางที่1นะคะ ไอ้ต้องแก้ นี่แก้นะ อันนี้เป็นตาราง ที่1นะคะเขาจะเทียบเงิน1บาท ในอนาคตข้างหน้าตามอัตราดอกเบี้ยนะคะอันนี้คืออัตราดอกเบี้ย ส่วน n หมายถึงจำนวนปี นะคะ ตรงนี้นะคะ แนวตั้งคือ จำนวนปี แนวนอนนะคะคือแนวนอนทั้งหมดเลยตรงนี้ คืออัตรา ดอกเบี้ยนะคะคืออัตราดอกเบี้ยนะคะเพราะนั้นเมื่อกี้ถ้าสมมุติว่าเราให้ดูค่าของ FVIF นะคะที่อัตราดอกเบี้ย 8% N เท่ากับ 5 ปีจะได้ 1.4693 นะคะได้ 1.4693 ทีนี้เรามาดูตัวอย่างนะคะ ถัดไปนะคะ 6.2 นะคะเขาบอกว่านายเด่นนำเงินฝากธนาคาร 58 ล้าน เมื่อต้นปีที่1นะคะในอัตราดอกเบี้ยทบต้นนะคะ 5% โดยตั้งใจจะให้เงินมรดก นะคะเป็นระยะเวลา 80 ปี อยากทราบว่าปลายปีที่ 80 ทายาทจะได้รับเงินรวมเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นวิธีการนะคะวิธีการ ถ้าเราไม่เปิดตารางนะเราใช้วิธีการคำนวณนะคะ FV นะคะ 80 หมายถึง 80 ปีนะมันจะแทนค่าด้วย อันนี้มันมาจากสูตรอะไรนะ FV นะคะเท่ากับอะไรคะ PV วงเล็บ 1 บวก I ยกกำลังค่ะ N นะคะจากโจทย์เรามีค่าอะไรบ้างนะคะเราจะมีค่า PV เท่ากับ 58 ล้าน ค่าอะไรคะที่เรารู้ค่า I ค่า I เท่ากับเท่าไหร่คะ 5% นะคะ N เท่ากับจำนวนปีคือ 80 ปีนะคะเพราะฉะนั้นอาจแทนค่าในสูตรนะคะ PV เท่ากับเท่าไหร่คะ58 ล้านแต่เราใช้แค่เลข 58 นะคะ วงเล็บนะคะ1บวกนะคะ 5% มันคือ 0.05 นะคะแปลงให้เป็นทศนิยมนะคะยกกำลัง 80 ทีนี้ ถ้าเราคูณกัน 80 ครั้งไหวไหมคะไม่ไหวนะคะเพราะฉะนั้นเราแบ่งเป็นนะคะ 1.05 นะคะยกกำลัง 40 คูณกับ 1.05 ยกกำลัง 40 ก็ได้ มันก็จะได้นะคะถ้าสมมุติว่ามีเครื่องคิดเลขแบบกดสูตรได้นะคะ ค่ามันจะได้ 7.04 คูณกับ 7.04 คูณกันแล้วได้ 49.5616 คูณกับ 58 เพราะฉะนั้นเงินนะคะในอนาคตจะได้ 2,874.57 ล้านบาทนะคะ หรืออันนี้คือวิธีที่1นะคะใช้สูตรนะคะใช้สูตรในการคำนวณนะคะสูตร วิธีที่2นะคะคือการเปิดตาราง การเปิดตารางทำยังไงคะ วิธีการนะคะเปิดตารางที่เท่าไหร่คะ แทนค่าก่อน FV นะคะเราหาปีที่80นะคะค่า อะไรคะ ค่าของ PV เท่ากับ58ล้านนะคะเปิดตาราง FVIF เพราะว่ามันเป็นการรับเงินแบบก้อนเดียวนะคะ 5% นะคะ N เท่ากับเท่าไหร่คะแบ่งครึ่ง เพราะว่า80 ปีไม่มีแน่เลยแล้วก็ยกกำลัง2ไปนะคะ แบ่งครึ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเปิดตารางนะคะค่า FVIF นะคะเฉยๆอันนี้ให้เปิดตาราง ที่1ตารางที่1จะอยู่หน้าท้ายนะคะตารางที่1ที่ n นะคะ n จำนวนปีเท่ากับ40นะคะ n จำนวนปีเท่ากับ40 i เท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์คะ i เท่ากับ 5% n เท่ากับ40 i เท่ากับ 5% จะได้ 7.04 นะคะ 7.04 ยกกำลัง2นะคะก็คือ 7.04 คูณกัน2ครั้งก็จะได้ 49.5616 นะคะเอาไปคูณนะคะกับ58ล้านเพราะนั้น ค่าของเงินในอนาคตเมื่อ ฝากเงิน58ล้านไปถึง80ปีที่อัตราดอกเบี้ย 5% นะคะก็จะได้ 2,874.57 ล้านนะคะ ทีนี้เรามาดูตัวอย่างที่3ตัวอย่างที่3 6.3 นะคะ หน้า ตัวอย่างที่3นะคะ นายอะไรคะนางสาวดีนะคะนำเงินฝากธนาคารนะคะ ในต้นปีพ.ศ. 2546 จำนวน 500,000 อยากทราบว่าปลายปีนะคะปลายปี 2555 จะได้รับเงินรวมเท่าใดนะคะถ้าอัตราดอกเบี้ยเฉลี่ยต่อปีอยู่ที่ 5% นะคะเปิดดูตัวอย่าง 6.3 นะคะ เพราะฉะนั้นจากโจทย์นะคะจากโจทย์ได้ค่าอะไรบ้างคะ ได้ค่า นำเงินฝากธนาคารในต้นปีนะคะเพราะฉะนั้น PV ได้เท่ากับเท่าไหร่ ได้ค่า PV นะคะเท่ากับ จากโจทย์ PV เท่ากับ 500,000 นะคะ จำนวนปีนะคะ N คือจำนวนปีใช่ไหมคะ N จะเท่ากับ สิ้นปีที่ 46 46 47 48 49 50 51 52 53 54 55 นะคะ เพราะนั้น N เท่ากับ 10 ปีนะคะ 10 ปีตรงนี้มาจากไหน มาจาก 2,555 นะคะ ตั้งแต่ 2,546 นะคะ ถึง 2,555 เขาฝากเงินต้นปี เพราะนั้นก็นับปีที่เท่าไหร่ ปีที่ 46 ด้วยนะคะ N เท่ากับจำนวนปี I เท่ากับ 5% นะคะ I เท่ากับ 5% เพราะฉะนั้นการคำนวณนะคะ จะได้ว่า สมมติว่าอาจารย์ใช้ การเปิดตารางนะคะ ใช้ การเปิด ตาราง นะคะถ้าใช้การเปิดตารางสูตรนะคะอันนี้เราต้องการหาเงินในอนาคตเมื่อครบปีที่ 2555 ก็คือครบ 10 ปีนะคะเพราะฉะนั้น FV นะคะ มันจะเท่ากับ PV นะคะ ค่าที่เราต้องการหาเป็นfuture value ถูกไหมคะ ตารางค่าตารางข้างในตารางค่าข้างในนะคะก็ต้องเป็น future value นะคะแต่เป็นการรับเงินแบบก้อนเดียวก็คือ FVI F นะคะที่ I เท่ากับ 5% นะคะ N เท่ากับจำนวนปีก็คือ 10 นะคะ เปิดตาราง เปิดตารางที่1นี่จะเปลี่ยนเลยนะคะ อันนี้เป็นตารางที่1นะคะ ที่ I เท่ากับ 5 N เท่ากับ 10 มันอยู่ที่ 1.6289 นะคะเพราะนั้นแทนค่า นะคะ PV เท่ากับเท่าไหร่คะ 500,000 500,000 คูณกับ 1.6289 1.6289 นะคะคูณกันได้เท่าไหร่คะ คูณกันก็จะได้ 814,450 นะคะ เมื่อครบอะไร เมื่อครบกี่ปีเมื่อครบ10 ปีนะคะ อย่าลืมเขียนสรุปด้วยดังนั้นนะคะดังนั้น นางสาวดี นะคะ จะ ได้นะคะ รับเงิน ในปี 2555 เท่ากับ 814,450 บาทนะคะ ฝากเงินไป 500,000 แต่พอครบ 10 ปีได้ 800,000 นะคะ ทีนี้เรามาดูมูลค่าของเงินในอนาคตนะคะหรือว่าเหมือนเดิมนะคะ future value กรณีที่ทำไมคะฝากเงินหรือจ่ายเงิน ลงทุนนะคะเป็น รายงวดและไอ้รายงวดเนี่ยนะคะต้องฝากแบบเท่าๆกันนะคะเขาบอกว่าวิธีการนี้มันคือการจ่ายลงทุนนะคะเป็นรายงวดนะคะเป็นการจ่ายลงทุนในจำนวนเงินที่ไฮไลท์อยู่ตรงนี้เลยนะคะเท่ากันทุกๆปีนะคะต้องเท่ากันนะคะ ทีนี้เรามาดูคำว่าเงินรายปีนะคะเงินรายปีหมายถึงอะไรเงินจำนวนเงินนะคะที่ทำไมคะ ตายตัวนะคะ และเป็นช่วงปีต่อเนื่องกันนะคะ แต่ในทางปฏิบัติโดยทั่วไปแล้วอาจจะใช้กับรายปีรายไตรมาสหรือรายเดือนก็ได้นะคะไม่ใช่ว่าจะเป็นแค่รายปีอย่างเดียวนะคะเป็นแบบไตรมาสนะคะไตรมาสหนึ่งนะคะปีหนึ่งมี12เดือนนะคะเพราะฉะนั้นไตรมาสนะคะจะมี3เดือนนะคะ1ไตรมาส1ไตรมาส เท่ากับ3เดือนนะคะเพราะฉะนั้น1ปี1ปีมันจะเท่ากับ4ไตรมาสนะคะ4ไตรมาส ส่วนรายเดือนก็มี12เดือนนะคะ เช่น นะคะนายเด่น นำเงินฝากธนาคารปีละเท่าไหร่คะ ปีละ 1,000 โดยเริ่มฝากนะคะตั้งแต่ปลายปี 2546 นะคะต่อเนื่องกันจนถึงปี 2548 ฝากปลายปี 46 จนถึงปี 2548 เพราะนั้นปี 2546 เราจะไม่นับเราจะนับ 2547 นะคะ 2548 นะคะ ปลายปี เขาบอกว่าฝากนะคะเริ่มฝากตั้งแต่ปลายปี เพราะฉะนั้นก็จะนับปลายปี 47 1 ปี นะคะปลายปี 48 2 ปีเพราะฉะนั้น n ตรงนี้จะเท่ากับ2นะคะ n จะเท่ากับ2นะคะ ทีนี้มันจะมีอยู่ปีหนึ่งปีสุดท้าย นะคะ ปีที่48นะคะ2548นะคะ ปี2548นะคะ เงินต้น นะคะจะไม่มีดอกเบี้ย นะคะเงินต้นจะไม่มีดอกเบี้ยนะคะเพราะนั้น เวลาเราเปิดตารางนะคะเปิดตาราง เราจะเปิดนะคะ หามูลค่าในอนาคตถูกไหมคะ ถ้าเราหามูลค่าในอนาคตนะคะเราจะต้องใช้สูตรอะไรคะ FV เท่ากับ PV วงเล็บ FVIF นะคะที่ I นะคะเท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์คะ 8% นะคะ N นะคะ N ตรงนี้นะคะจะต้องไปเปิดที่ N เท่ากับ 8% นะคะ N เท่ากับ 8% N เท่ากับ2นะคะ N เท่ากับ2ส่วนนะคะปี 2547นะคะจะต้องเปิดนะคะ FV เท่ากับ PV นะคะ FVI F ที่ I เท่ากับ 8% N เท่ากับ1ปีนะคะ เพราะอันนี้สะสมแค่ปีเดียวถูกไหมคะปี47สะสมแค่ปีเดียว ปี48นะคะปี48นะคะยังไม่ได้รับดอกเบี้ยนะคะเพราะฉะนั้นรวมแล้วนะคะก็จะเป็นนะคะเงินต้นของปี48บวกกับเงินของปี47ที่รวมอัตราดอกเบี้ยนะคะ1ปีนะคะแล้วก็รวมกับปี46ที่อัตราดอกเบี้ย2ปีนะคะสรุปแล้วนะคะจะได้รับเงินทั้งหมด 3,246.40 นะคะอันนี้คือคำตอบนะคะ หรือเราจะใช้การเปิดตาราง ถ้า อันนี้ฝากเงิน ไม่ใช่เป็นก้อนนะคะฝากเงินเป็น ฝากเป็นงวด ละเท่าเท่ากันนะคะงวดละเท่าเท่ากันถ้าเราใช้สูตร มันจะต้องไปเปิดนะคะ ตารางนะคะ FVIFA นะคะตารางนี้คือตาราง ที่2นะคะตารางที่2ก็คือเป็นการฝากเงินแบบทำไมคะเท่าเท่ากันนะคะเราฝากปีละ 1,000 ถูกไหมคะ 1,000 จะแทนค่า R ค่า R ก็คือเงินที่เราฝากแบบเท่าๆกันทุกปีนะคะแล้วก็เปิดตาราง FVIFA ที่ I เท่ากับ 8% N เท่ากับ3ปีเพราะฉะนั้นจะได้ค่าออกมาก็คือ 3.2464 คูณกับ จำนวนเงินที่เราฝากแบบเท่าๆกันทุกปีก็คือ 1,000 เพราะนั้นค่าของ FV นะคะก็คือมูลค่าในอนาคตจะเท่ากับ 3,246.40 นะคะ 3,000 อันนี้คือการเปิดตารางนะคะ ตารางต้องเป็นตารางที่ 2 นะคะ อันนี้เป็นตาราง ที่ 2 ตารางที่ 2 ก็คือตาราง future value นะคะ inventory นะคะ FVIF FVIF นะคะ แล้วก็ต่อท้ายด้วย A นะคะ FVIFA นะคะ ต้องไปเปิดตาราง FVIFA นะคะ ตารางที่ 2